วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา stream เกมใน TikTok นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปแต่งตัวกันเลย
พี่หัวมือบัง
เราจะเออเอาชุดไหนดี ทุกคน เราต้องเอาไหนดี เราจะแต่งตัวแบบสบายๆนะคะ สบายๆเอาแบบสบายๆปกติ
แบบ
ไม่อะไรเยอะแบบสบายๆนะคะนี่ชุดนี้แหละ อันนี้นะคะเราก็จะแต่งตัวโอเคไปกันเลย เข้าเกมกันเลยค่ะ โฆษณานะคะทุกคน ไม่ต้องไปสนใจหรอกโฆษณาค่ะ
The same type to make a path.
นี่นะคะ ทุกคนเราจะไปไหนดีทุกคน
เนาะ หนึ่งสอง
เราจะไปไหนดีทุกคนนี่นะคะ นี่นะเราจะไปบ้านผู้ชายดีกว่าไปบ้านผู้ชายกัน เราจะไปเที่ยวนะคะ
ขอโทษที่เราเผลอหยุด stop
ขอโทษนะคะที่เราเราจะชวนเราจะเป็น
หยุด stop
นะทุกคนคะเดี๋ยวเราจะ
ขอโทษที่เราหยุด stop ที่
ขอโทษที่เราหยุด stop ก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ภูเขากันนะคะ
แล้วก็ แล้วก็ขอโทษที่เราถือถือกล้องไม่ค่อยนิ่งนะคะ
เราใช้มือถ่ายใช้มือถือนะ เรากำลังจะไปที่อะไรนะภูเขาภูเขามันไปที่ไหนนะจำไม่ค่อยได้
เดี๋ยวให้ทุกคนดูแบบดีๆนะคะ
เราไม่ต้องไปซื้อรถหรอกภูเขาไปทางไหนนะ
ให้ทุกคนดูวิวบรรยากาศไปนิดนึ
บรรยากาศให้ทุกคนดูบรรยากาศไปนิดนึงนะคะสวยมากเลยอ่ะถ่ายเลยถ่ายเลยใช่ไหมโอเคนะคะโอ้ทุกคนขอโทษทีเราต้องถอยหลังก่อน
ง นี่ ครับ ใครเคยเล่นบ้างและโดนตำรวจจับกันบ้างคะทุกคน
เกมซากุระใครเคยเล่นบ้างคะ
ใคร
ไปกันเลยค่ะ
คนที่แบบเล่นไม่ค่อยเป็นก็สามารถฝึกลองหัดเหมือนใช้ในชีวิตจริงเลยทุกคน ทำได้ทุกอย่างเลยเหมือนเราอยู่ในชีวิตจริงอะแต่จราการจราจรอะเออเขาพูดผิด การจราจรอะอาจจะมั่วซั่วไปนิดนึง
อันนี้เราจะขับแบบ เราจะไม่เน้นนะคะ
แต่
ถ้าเราถ้า
แต่อะทุกคนถ้าเราอยากขับเราก็ขับนะ แต่ถ้าเราไม่ค่อยอยากขับเราก็จะวาร์ปไปเลย
ว้าไปเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่อยากว้าบอะ
ไม่งั้นก็บินไปเนาะ
ใช่
นี่ค่ะทุกคน
เราก็จะไปที่ภูเขาเรากำลังจะไปนอนที่ภูเขานะคะทุกคน
เหมือนไง
เราจะไปนอนที่ภูเขากันเลย
นี่ให้ทุกคนดูแบบห่างๆนิดนึงเนาะ
อาจจะมีเสียงเพลงนิดหน่อยนะคะเพราะเราไม่ได้ปิดเสียง ไหนใครเคยเล่นบ้างเม้นมาหน่อย
เม้นมาใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ
ใช่จ้าใครเคยเล่นบ้างทุกคนสนุกเด้อ
และใครเคยโดนตำรวจจับบ้างจ๊ะ
แต่มันจะติดตรงที่แบบ ยกมือเร็วทุกคน อ่ะ ว้าย เกือบเข้าพุ่ม เราจะไปทางแบบมั่วๆซั่วๆนะคะ
ทุกคนชอบแต่งตัวแบบไหนกันคะแล้วก็ชอบไปเป็นทำงานหรือว่าเป็นนักเรียน
ไปสถานที่ไหนหรือว่าอยากจะชอบไปเที่ยวเป็นทำงานเป็นนักเรียนมิ้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ทุกคนดูนะ
ว้าย ว้ายเราเหลือเราเกือบเลยเลยไปละ ทุกคน
ดูในนี้ดิดูในนี้
มันจะไปทางไหนนะ เราจะไปพักที่บ้านหัวใจนะ ตรงเนี้ยต้องทรงตัวดีมาก
ขี่ตามทางมาเรื่อยๆนะคะทุกคน
แล้วก็จะขี่ตามทางไปเรื่อยๆเลยค่ะอันนี้เรา เราพอจำทางได้อยู่นะ เราพอจำทางได้อยู่มันคือบ้านอะไรนะ ว้าย นั่นไง มาละ
ทุกคน
ตรงนี้นะคะเราเริ่มขี่พิเรนแล้วค่ะ
<laughs> ไปทางไหนแล้วตอนนี้ทุกคน
นี่นะคะทุกคน
ใครรู้วิธีไปภูเขาบางจ๋า
ว้ายทุกคนช่วยเราด้วย
ทุก ทุกคนเราจะตายละ
เราจะตุยแล้วค่ะ
เด็ก
คนรถเราแบบ
เราเล่นไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคนแต่ก็เล่นได้แต่ว่า
เล่นได้แต่แต่ว่าเล่นไม่ค่อยเก่ง
เล่นไม่ การขับรถอะไรแบบนี้แล้วทำไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะ
ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุลักทุเล
เราจะเปลี่ยนเราจะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นี่ค่ะทุกคน
เราจะจอด
เย้ยฟ้าท้าดินแล้วค่ะตอนนี้
เราจะจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอารถคันใหม่แล้วเพราะว่ามันแบบแปลกๆ
เอาผู้สาวเนี่ยนะจ๊ะแต่อย่าลืมผู้สาว
เราจะเสกรถกันนะคะ
นี่นะ
เอาคันนี้ใช่ไหม รถใช่ไหม เอาเปลี่ยนเอาสี
โฟกัสที่เกมและโฟกัสที่หน้าคนด้วยนะคะ
ถ่ายเกมถ่ายเกมค่ะ เห็นใจ ขึ้นรถค่ะ มันขึ้นไปมันไปทางไหนนะ
นี่คือรถ รถอะไรคะเนี่ย
รถบนรถตู้รถบ้านอะไรไม่รู้ค่ะ ไปทางนี้ใช่ไหม มาจ้านะคะ ขอโทษนี้นะคะเรามาผิดทาง บังเกินบังเกิน
ให้ทุกคนดูรถใกล้ๆซูมไปเลยจ้า
โอ้ทุกคนเกินเอ้ยทุกคนช่วยเราด้วย ไหลค่ะรถไหลเป็นไง รถไหลเราต้องมาโค้งทางหน่อยเป็นไงทุกคนเป็นไง
ว้าย ขึ้นเนินไปแล้วค่ะทุกคน
อิสระขึ้นเนินไปแล้วค่ะ
ตอนนี้มาทิศทางถูกไหมเนี่ย
ทุกคนถ้าเราจะไปไหนไม่รู้อะ
ทุกคนระวับไหม ช่วยเขาช่วยคิดเห็นมาหน่อยได้ไหมว่าเราจะวาร์ปหรือว่าไม่วาร์ปนะคะ
จริงๆอยากไลฟ์สดมากแต่อายุไม่ถึงก็เลยไลฟ์ไม่ได้
จริงๆเราก็อยากไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะแต่ว่ายังไลฟ์ไม่ได้ก็ถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนดูกัน
ใช่เพราะเราอายุไม่ถึงเนาะยังเรายังอายุไม่ถึงสิบแปดเลย
เดี๋ยวเสียงเราจะเปลี่ยนเสียงโคตรไว
<laughs> ไปไปกันเลยค่ะอุ้ยทุกคนช่วยเราด้วย
ติด ทุกคนช่วยคิดเห็นมาหน่อยว่าเราควรวาร์ปไหม วาร์ปไหมวาร์ปไหม ใครที่ดูแบบคลิปนี้อยู่นะ
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วแล้วค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ช่วยแบบคอมเมนต์มาหน่อยนะ
ถึงเป้าหมายแล้วนี่ไง
เฮ้ยทุกคนเราถึงเมื่อมาแล้วจริงๆควรมาตั้งแต่เมื่อกี้นั่นแหละค่ะ
สวยไหม
ไป ไปจอดตรงไหนดีทุกคน
เราต้อง จอดตรงใต้บ้านเลย
ใต้บ้านใต้ข้างใต้นั้นเลย
เดี๋ยวเราจะได้ไม่เปียก
โอเคถึงที่หมายแล้วค่ะทุกคนไกลมาก
ใช่
ไป ไปดูเต็นท์ดีว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไง
เราจะไปสำรวจในเต็นท์กันนะคะว่าจะมันจะมีอะไรบ้าง
เราจะเอาเต็นท์อันแรกเลยนะคะ
เราไม่ได้นอนในเต็นท์เราจะนอน
ลองปิดเต็นท์ดิปิดได้ไหม
ปิดได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
คนเราปิดเต็นท์ได้ไหม
เอา
ปิดได้ปิดได้
ปิดได้นะคะทุกคน
เปิดก็เปิดได้ไปทุกคนบ้าเดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างบนบ้านต่อ
ไป ทุกคนมันมีชิงช้าด้วยอ่ะอยากให้ทุกคนเล่นกับเราด้วย ขึ้นไปบนบ้านไม้ก่อนนะคะ
เราจะขึ้นไปอันนี้ขึ้นยากนะมันมันไม่มีราวบันไดอ่ะกลัวตกอ่ะมันไม่มีราวบันได
พี่ขอเล่นหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้หนึ่ง
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราขอ
เราจะพาไปสำรวจบ้านกันนะคะ
เดี๋ยวค่อยเล่น
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
เดี๋ยวพี่จะได้หนีดัง
นี่ห้องนอนนะคะ
นี่คือห้องนอนนะคะทุกคนอันนี้คือโซฟแบบโซฟา
ห้องนอนนะ โซฟาทีวงทีวีไม่มีนะคะ
มีสองเตียง เราสามารถนอนข้างบนก็ได้นะคะแต่ว่า
นะคะไปเดี๋ยวต่อไปเราจะ
แต่เราอยากแคมปิ้งแบบแบบ
ต่อไปนะคะเราจะพาไปทัวร์
ดูชมวิวได้ดีเนาะ
เราจะพาไปทัวร์ชั้นบนมันมีสามชั้นอะ
มีชั้นบนด้วย
เราเสียตกมากทุกคน
คือทุกคนตกไปแล้วจะตาย
ถ้าตกเสียถ้าตก
เราจะตุยไหมทุกคนถ้าเราตกไปเนี่ยโอ้ยมีสองทางเอาทางนี้ก่อนนะ
โอ้ยสอง เอาทางนี้ก่อนนี่เป็นอะไร
โอ้ยที่ดูวิวนะคะ
บอนเซน
อุ้ยบอมเซน
ใช่หรือว่าห้องอาบน้ำก็ได้ เนี่ยทุกคนโอ้สบายมาก
สบายเกิน ทุกคนเราไป
ขึ้นยังไงอะทุกคนต้องบิน
บินเลยจ้า <laughs>
เปลี่ยนชุดกัน อ้าวมันเป็นชุดนี้อ่ะ
ช่างมันเถอะทุกคน ไหนๆก็เปลี่ยนชุดละให้มันหล่อขึ้น <laughs> นี่นะคะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปเลย
อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะบ่อออนเซ็นเหมือนกัน
เราอยากเป็นผู้ชายนะคะ ไม่เป็นผู้หญิงแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อออนเซ็นเหมือนกันเลยนะคะทุกคน
งั้นเราพอเสร็จทุกคน
แล้วก็จะบินไปเลยค่ะ ลงไม่ได้ทุกคน มันแหลกอ่ะมันแหลกเหรอ
มันลง บินสิคะคุณ
แล้วก็จะบินลงไปตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนมันค้าง
ทุกคน
ผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านบน
ผู้หญิงกำลังลงมามั้ง เนี่ยลงมาละ เดี๋ยว
พี่ขอได้หน่อย
เราขอจบแค่นี้นะคะ
ยังไม่จบ
บ๊ายบาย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 
บุยบุย